Welcome กราบสวัสดีชาวคนรักต้นไม้ครับผม สวัสดีวันสงกรานต์ปี 2565 ครับผม วันนี้ก็วันที่ 14 เมษายนครับผม ก็ไม่ได้ออกไปไหนครับ ยังอยู่หลังสวนปลูกต้นไม้เหมือนเดิมครับผม คลิปนี้เราจะมาอัปเดตเจ้าเสน่ห์จันทร์บุษราคัมที่เราหั่นชิ้นตาครับผม วันนี้ก็ครบรอบเข้าวันที่ 24 ครับ เราหั่นวันที่ 22 มีนาครับผม วันนี้วันที่ 14 เมษายนครับ 24 วันแล้วครับผม เราจะมาอัปเดตกันว่าชิ้นตาเสน่ห์จันทร์บุษราคัมครับผม ที่เราหั่น 14 ชิ้นตาว่าจะด่างหรือไม่ด่างครับ มาลุ้นด้วยกันครับ เสน่ห์จันทร์บุษราคัมต้นแม่นะครับ พาไปชมต้นแม่กันครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าไปพาไปชมต้นแม่นะครับ นี่คือต้นแม่ที่เราหั่นนะครับผมนี่ครับ นี่ครับนี่ต้นแม่นะครับ ต้นแม่ก็สวยอยู่ครับ หั่นได้ 14 ชิ้นตาครับผม นี่ครับ ต้นแม่งามๆเลยครับ ถ้าเราหั่นได้ 14 ชิ้นตาด่างทุกตามี 3-4 ใบก็ต้นละ 10,000 บาทอย่างต่ำครับ 10,000 บาท 3-4 ใบ 14 ชิ้นตาก็โอ้โห 140,000 บาทครับผม แค่ต้นเดียวก็สามารถสร้างรายได้ไม่ธรรมดาเลยครับ เป็นแสนครับ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นตาที่เราหั่นไว้เลยครับ ที่เราอบไว้ครับผม นี่ครับผม ชิ้นตาที่หนึ่งครับผมด่างครับ ด่างสวยเลยครับ ชิ้นตาที่สองก็ด่างครับ แต่นี่กำลังกลางใบนะครับ ชิ้นตาที่สามก็ด่างครับผมนี่ ชิ้นตาที่สี่ต้องลุ้นนะครับนี่ ชิ้นตาที่ห้ายังไม่ด่างครับ ชิ้นตาที่หกก็ด่างครับผมนี่ ชิ้นตาที่เจ็ดยังเห็นไม่ชัดครับ ชิ้นตาที่แปดโอ้ชิ้นตาที่แปดมีสองหน่อยนะครับนี่ครับ ชิ้นตาที่เก้าด่างครับผมนี่ครับ ชิ้นตาที่10ก็ด่างครับผมนี่ เดี๋ยวให้รอมันใบแข็งๆใบแก่ก่อนนะครับ มันจะเห็นลายชัด ชิ้นตานี่แม่งที่จริงด่างนะเนี่ย เสียดายแม่ง ผมไม่ได้ใส่ยากันนะในหอยทากไอหอยทากกินเลย เซ็งมาก เนี่ยหอยทากกินเนี่ยเหลือแต่ตอเนี่ย อันนี้กำลังเป็นหน่อแทงใบเนี่ย อันนี้ก็หอยทากกินเนี่ยเงินหมื่นหายในพริบตาเลยครับเพื่อนๆ เสียดายมาก เดี๋ยวก็รอให้มันแทงใบใหม่มา นี่ครับผม อัปเดต ชิ้นตาเสน่ห์จันทร์บุษราคัมครับ เพาะเองด้วยมือนะครับผม ถือว่าด่างเกิน 50% ครับ ดูครับต้นนี้มาสองตานี่มาสองหน่อครับ นี่ครับผม ด่างสวยๆเลยครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันตอนโตนะครับว่า จะด่างเสถียรต่อไปหรือจะกลับไปเขียวครับ นี่ครับผม คลิปนี้ก็มาอัปเดตชิ้นตาเสน่ห์จันทร์ประกายเสน่ห์จันทร์บุษราคัม หั่นชิ้นได้ 24 วันครับผม เด็ดๆครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TONI SKILL ด้วยครับผม กราบสวัสดีครับ